ค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะจีนะคะก็จะมารีวิวสกุชชี่ล๊อตใหม่กันค่ะ เป็นพวกไซส์จัมโบ้นะคะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลยค่ะ แล้วก็มีหลายแบบหลายสีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะแล้วเดี๋ยวจีนะคะก็จะมารีวิวอย่างแรกกันก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือ นี่แหละค่ะ เป็นขวดนมจัมโบ้นะคะ แต่ว่านี้จะเป็นจุกขาวนะคะแล้วก็จะไม่มีเลขบอกด้วยนะ อันนี้จะเป็นสีชมพูเข้มค่ะ ก็จะนิ่มสโลว์มากเลย นี่นะ ไม่เป็นสีชมพูเข้มนะคะ นิ่มสโลว์มากเลยนะ สโลว์มากเลยค่ะ แล้วก็มีเป็นสีนี้นะคะ เป็นสี limited ไม่ใช่แล้ว <laughs> คือเป็นสีส้มนะคะ ส้มออกเหลืองๆนะคะ มีสีเขียว แล้วก็เป็นสีฟ้านะคะ ก็จะนิ่มสโลว์ทุกชิ้นเลยนะคะ ก็ขวดนมอย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขวดนมแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นขวดนมจุกเหลืองนะคะ ก็จะมีเป็นสีดำนะคะ มีแท็กนะคะ ก็จะนิ่มสโลว์นะคะ นี่จะเป็นสีดำค่ะ ก็จะมี อันนี้จะเป็นจุกเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเลขสเกลอะไรสักอย่างบอกนะคะ แล้วก็เป็นมีสีฟ้าด้วยค่ะ สีฟ้าก็จะเหมือนกันนะคะ เป็นจุกเหลือง ก็คือจะนิ่มสโลว์มากๆเลยนะคะ มีแท็กนะ แท็กของเบโดหรือเปล่า แล้วก็เป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูแล้วก็นิ่มสโลว์มากๆนะคะ จะนิ่มสโลว์ทุกสีเลยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ก็จะงานเนียนกว่าเจ้าสีพวกสีขาวแบบนี้นะคะโอเคเดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ อันต่อไปนะคะ อันต่อไปก็จะเป็นปังยาวฝรั่งเศสนะคะ ก็จะมา ก็จะมีอันนี้นะคะ ก็คือจะยาวเหมือนเดิมนะคะ และชิ้นนี้นะคะ คราวนี้มาแบบนิ่มสโลว์มากเลยนะคะ คือตัวนี้นิ่มแบบนิ่มมากนะ ถ้าใครได้นี่คือคุณโชคดีมากนะคะ มันมันนิ่มมากมันเนื้อเด้งๆนะคะคือแบบ คือโหจียังอยากได้เลยคือยังไงมันเนื้อดีมากๆเลยนะคะนี่ และอย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นคัพเค้กนะคะคือตัวนี้ มันเป็นไซส์ medium นะคะ แต่ตัวนี้น่ารักมากๆเลยก็จะมีเป็นคัพเค้กคาบินะคะเป็น ball chain สีทองนะแล้วก็มี tag เป็นคาบิบาลันซานแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังค่ะ นี่นะคะก็จะมีตรงนี้นะคะจะเป็นแอปเปิลแล้วก็มีเป็นวิปครีมค่ะเดี๋ยวมาดูความ slow ของสีฟ้าชมพูกันค่ะ ก็จะนิ่ม slow นะคะ ส่วนสีน้ำตาลชมพูนะคะก็นิ่ม slow ไม่แพ้ใครเหมือนกันค่ะ แท็กก็เหมือนกันทุกอย่างเลยเนาะ ค่ะก็จะเป็น สีชมพูเข้มกับชมพูอ่อนนะคะนี่นะคะก็คือชมพูเนี่ยสีชมพูเข้มกับชมพูอ่อนเนี่ยจะนิ่ม slow มากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีลายเส้นตรง ด้านล่างด้วยนะคะ นี่นะคะ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะ ประมาณนี้นะคะ เป็นลายเส้นเขียนว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะจิก็ไม่แน่ใจ ก็คือตัวนี้นะคะก็จะนิ่ม slow ทุกส่วนเลยนะคะ ไม่ใช่ slow แค่นี้นะ ก็น่ารักมากๆด้วยค่ะก็ tag กับ ball chain นะคะ slow มากๆนะคะ ต่อไปนะคะก็เอาเป็นกล้วยดีกว่าค่ะ กล้วยนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กล้วยนะคะ อันนี้นะคะก็จะ สีนะคะก็เหมือนกล้วยที่แท้จริงมากๆเลยนะคะก็คือสีเหลืองกับสีเขียวค่ะ และชิ้นนี้นะคะก็จะนิ่ม slow มากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่างนะคะก็คือเป็นมัดอย่างนี้เรียบร้อยเลย และอันนี้นะคะก็จะเป็นแท็กแบบนี้นะคะเป็นแท็กที่พี่ส้มกับพี่แอปเปิลนะคะจะเล่นเต้นโลดเต้นกันอยู่นะคะนี่ ก็มี ball chain สีทองค่ะและสำหรับชิ้นนี้นะคะก็จะนิ่ม slow มากๆเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบสีเขียว คือนิ่ม slow แล้วก็คุ้มมากๆเลยนะคะชิ้นนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นลูกพีชนะคะหรือว่าลูกท้อนะแต่จะขอเรียกว่าลูกพีชนะเพราะมัน เหมือนลูกพีชมากก็จะมีสองสีด้วยกันนะคะมาอยู่สองสีนะก็จะเป็นสีชมพูนะคะกับสีเหลืองเดี๋ยวมาดูสีชมพูกันค่ะ ก็คือจะนิ่ม slow มากๆนะคะสีชมพู แล้วก็คือมีความที่เหมือนของแท้มากๆนะคะ แล้วก็มีใบสองใบนะคะขนาดนะคะก็พอๆกับ จัมโบ้ พีช ไอบูม เลยเนาะ แล้วก็กลิ่นนะคะก็จะเป็นกลิ่นลูกพีชด้วยค่ะ นี่นะ แล้วก็เป็นสีเหลืองนะคะ นิ่ม slow นะคะ คือบีบมาเนี่ย เวลาบีบปุ๊บอืมกลิ่นมันเข้าจมูกเลยนะคะ หอมมากจริงๆ อืม หอมทะลุพุ่ง ก็ slow มากๆด้วยนะคะ นิ่ม slow นะ ก็จะมีสองสีนะคะ ก็คือสีชมพูอ่อนกับเหลืองชมพูเข้มนะคะ และอย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็น เอ่อปังปอนคาปิบาลันซานนะคะ อันนี้น่าจะเป็นไซส์ medium หรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจนะ แต่จะขอเรียกว่าเป็นไซส์จัมโบ้นะคะ เพราะมันใหญ่นะ ใหญ่เท่ามือจริงเดี๋ยวมาดูความ slow กันค่ะ นิ่ม slow มากๆเลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ก็อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ก็มี tag นะคะ เป็นแบบคาปิแบบนี้นะคะ นิ่ม slow นะคะ นี่ ชิ้นนี้ก็ slow มากๆเลย มี tag เหมือนกันทุกอันนะคะ และอย่างต่อไปนะคะก็จะเป็น อันนี้นะคะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ก็จะมีเป็นสองแบบด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นหน้าแบบนี้นะ เป็นไซส์จัมโบ้นะคะ แล้วก็มีหน้าแบบอย่างนี้แหละค่ะ คือใหญ่เท่ามือจีเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยเนาะชิ้นนี้ ก็ใหญ่คุ้มมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ และอย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นจัมโบ้ปังปอ เอ้ยไม่ใช่จัมโบ้ปังปอ เป็นจัมโบ้แพนด้าบันนะคะ ก็จะมีโบชมพูนะคะ ก็จะนิ่ม slow นะคะ แล้วก็มีโบแดงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็น อืม เอาสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ ก็จะเป็นผลใหญ่ๆแบบนี้นะคะ อุ้ยใหญ่เท่ามือจี เป็นแบบสตรอเบอรี่ไซส์ยักษ์นะคะ ก็จะมี ball chain นะคะ กับ tag tag ก็จะเป็นพี่ส้มกับพี่กล้วย เอ้ยไม่ใช่ พี่ส้ม พี่ส้มกับพี่แอปเปิลนะคะ เต้นกันอยู่เหมือนเดิมค่ะ และชิ้นนี้นะคะ ก็จะนิ่ม slow มากๆเลยค่ะ นี่รอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแอปเปิลนะคะ เอ้ยไม่ใช่แอปเปิลเป็นมะม่วงนะคะ คือตัวนี้นะคะที่ชอบเรียกว่ามะม่วงของอารีดีนะคะ แต่ที่ไหนได้ไม่ใช่มะม่วงอารีดีนะ เป็นมะม่วงของกูดี้กูดนะคะ ไอจะเป็น tag กูดี้กูดนะคะ ก็คือจะมีเชอร์รี่อยู่ด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างนะคะ ก็จะนิ่ม slow มากเลยค่ะ slow พอๆกันกับเจ้าตัวขายเลยนะคะ ใหญ่มากๆนะใหญ่มากๆนะคะ
ใหญ่
ใหญ่เท่าหน้าจีเลยนะ ใหญ่กว่ามือจีกอะ สุดยอดนะคะ ตัวนี้ คือคุ้มนะ แล้วแบบ slow มากอะ โห slow เกินไปนะคะ โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็น อันนี้นะคะ ก็จะเป็นมัฟฟินกับครีมพับนะคะ ครีมพับตัวนี้นะคะ ก็จะนิ่ม slow มากๆเลย เป็นซอสราดสตรอเบอรี่นะคะ ก็ด้านในก็จะเป็นไส้สตรอเบอรี่ด้วย มี ball chain นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจีแนะนำมากๆนะคะ เนื่องจากที่ว่ามันนิ่ม slow แล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ตัวใหญ่อันใหญ่ด้วยนะอันนี้ ลองเทียบกับเจ้านี้ นะคะ แตกต่างโดยสิ้นเชิงเลย และต่อไปนะคะก็คืออันนี้นะคะเป็นมัฟฟินค่ะ เป็นสีเหลืองนะคะ มัฟฟินหรือครีมพับนะคะ แล้วก็มีซอสราดสีชมพูนะคะ เป็นสตรอเบอรี่ ตัวนี้ก็นิ่ม slow แล้วก็แนะนำเลยค่ะ และต่อไปนะคะก็จะเป็น แอปเปิลนะคะ เป็นแอปเปิลสีแดงแบบนี้นะคะ นิ่ม แล้วก็คือตัวนี้น่ารักมากๆนะ เป็นอย่างนี้นะคะ มีใบมีก้านนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูความ slow กันค่ะ ความ slow ก็คือนิ่ม slow มากๆนะคะ slow มาก และอย่างต่อไปนะคะก็จะเป็น เอ่อโดนัท Hello Kitty นะคะ ก็จะมีเป็นสีเขียวค่ะ สีชมพูนะคะ slow นะ มี tag ค่ะ แล้วก็มี ball chain ด้วยนะ ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีเป็นอันนี้นะคะจะเป็น เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ บิสกิตนะคะของคาบิบาลซานะ นะคะ แล้วก็มีเป็นอันนี้นะคะจะเป็นโดนัทนะคะ โดนัทตัวนี้สวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยเนาะ มันเป็นแบบซอสบลูเบอร์รี่นะ น่ารักมาก แล้วก็มีเป็น ปังคิตตี้โลฟนะคะ หรือว่าปองปอน Hello Kitty นะ นิ่มๆนะคะ แล้วก็ น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็สกุชชี่นะคะที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็คือล๊อตใหม่นั่นเองก็มีประมาณเท่านี้นะคะ มีแต่ละตัวแต่ละชิ้นนะคะ ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ สกุชชี่ล๊อตใหม่นะคะ ก็ไซส์จัมโบ้นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย